เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่คอนโดคุณป๊อปนะครับนะ ผมเองก็ชื่อป๊อปนะครับแต่อันนั้นเป็นป๊อปกีตาร์อันนี้เป็นป๊อปเบสนะครับวันนี้จะ ไปทำดนตรี เพื่อเอาไปประกอบในช่อง นะครับผมก็คือ ไปอัดเบสคุณป๊อปก็อัดกีตาร์อัด อะไรไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ไปเอาเบสเข้าไปสวมใส่เข้าไปนะครับนะ วันนี้วิธีการขั้นตอนอะไรยังไงก็อาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นพิธีการอะไรมากนะครับนะก็เป็นในสไตล์เรานะครับก็คือแบบมั่วๆซั่วๆกันไปนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูแล้วครับ
เหตุผลทำไมต้องอัดทำไมต้องทำเพลงประกอบเองด้วย
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาไปเอาเพลงกันที่ไหนกันนะครับเพราะว่าเพลงส่วนใหญ่แล้วก็เห็น ไอเพลงดีๆก็อาจจะเป็นเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์ใช่ไหม เราอาจจะแบบ ไป ขโมยลิขสิทธิ์เขามาไม่ได้ ไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยเราอาจจะโดน YouTube จับยังไม่รู้เลยครับว่ากี่เพลงประมาณ 3-4 หรืออาจจะเพลงมีเพลงงอกขึ้นมาอีกก็คือไม่ได้กะเกณฑ์อะไรมากครับก็คือ ได้เท่าไหร่ก็ ประมาณนั้นครับเพราะว่าผู้กำกับเราไม่รีบครับผม ได้เพลงเดียวก็อาจจะพอใจแล้วอะไรเงี้ย
แล้ว
ก็คุณอาจจะได้ฟังเพลงเดียวทุกคลิปเลยก็ได้นะครับ <laughs> ผู้กำกับเขาบอกว่าไม่ซีเรียสอยู่แล้วมึงจะเล่นอะไรก็เล่นเหอะอะไรเงี้ยมึงเล่นก็เล่นก็ได้เพราะว่าสุรป๊อปกีตาร์เขาทำ ครบไว้หมดแล้วครับ
ไปเลยไหม
ไปไหนอ่ะ
อ้าวไปอัด
อ๋อโอเคไปครับเดี๋ยวโทรหาป๊อปก็เราจะใช้เวลาการเดินทางทั้งหมดประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง ถึงสระบุรีแล้วก็วนกลับมาอ๋อไม่ใช่
เฮ้ย เดี๋ยวไปไหนเนี่ย
15 นาทีก็ถึงแล้วครับบ้านอยู่ใกล้กันโอเคนะครับ ไป เส้นที่เราใช้ชีวิตอยู่กันส่วนใหญ่นี่จะเป็นเส้นเกษตรนวมินทร์นะครับ สำหรับใครที่อยากจะเอาของมาฝากรีวิวอะไรอย่างนี้ก็นัดรับกันที่นี่ได้นะครับ
เฮ้ยเหี้ยแต่มีผู้นอน
<laughs> เผื่อไว้ก่อน กูขอบคุณผู้สนับสนุนไว้ก่อนไง
มึงเอาเรื่องเพลง
เขาก็จะได้เห็นว่าแบบเอ้ยถ้าเกิดกูมาให้ไอ้พวกนี้แม่งรีวิวเนี่ยมันจะต้องขอบคุณกูแน่นอนอะไรเงี้ย ให้เห็นความ อะไรนะสัมมาคารวะอะไรเงี้ย ตรงนี้เป็นอเวนิวฮะอเวนิวเกษตรนวมินทร์ ถ้าเป็นที่อื่นจะเป็นอเวนิวอีกชื่อหนึ่งนะฮะ แต่ไม่ใช่เกษตรนวมินทร์แล้ว พูดทำไม คือตั้งแต่เราเริ่มตกลงที่ว่าจะทำยูทูบเบอร์เนี่ย ความลำบากในการใช้ชีวิตมันก็มากขึ้นนะครับแบบว่า คือวันนี้จะไปไหนหรืออะไรยังไงก็คือนิดๆหน่อยๆไม่ได้ก็คือต้องถ่ายไว้ตลอดนะฮะบางทีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอยู่วันนี้ไปอัดเพลงก็ต้องถ่าย เดี๋ยวอีกสัก2 วันไปกินข้าวมันไก่ยังไม่รู้ว่าจะต้องถ่ายด้วยหรือเปล่า นะครับก็ ทำชีวิตให้เหมือนเป็นเซเลบนะครับนะ แต่มันทำไม่ได้ไง <laughs> ปัจจัยมันไม่เท่าเขา คือการขับรถหรือการมีน้ำใจเนี่ยผมก็ทดลองมาหลายแบบแล้วคือใจดีมากไปเนี่ย มันทำให้ เส้นทางที่เราอยู่เป็นทางหลักเนี่ย คนข้างหลังเขาจะด่าเรา มันจะต้อง 50-50 ครับของแบบนี้ก็คือ ไปกันที่แบบสลับคันกันไปอะไรกันไปอย่างเงี้ยเนาะ มันจะเป็นน้ำใจของนักกีฬานะครับ เวลาเล่น ถ้าเกิดว่ากรรมการไม่เป่าอะไรเงี้ยเราก็ดูว่า มันแฟร์ไหมเพื่อนเขา บางทีมีนักกีฬาตรงข้ามนอนเจ็บอยู่ไม่ไปแล้วเหรอ
มึงพูดมาถึงไหนแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอ กูก็มึงบอกให้กูแบบพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมึงบอกว่าพูดไปเหอะพูดไปเหอะ บางทีมึงแบบไม่พูดอย่างเงี้ยคนดูเขาคิดไม่ออกเขาคิดอะไรอะไรกูก็เลยพูดไปเรื่อยเลยเฮีย ตอนนี้เราเดินมาถึง ครึ่งทางของ จุดมุ่งหมายที่เราจะไปแล้วนะครับนะ เราอาจจะต้องเดิน ไปอีกสักระยะหนึ่ง ในความร้อนของแดด เราหวังว่า จุดหมายปลายทางที่เราจะไป มันจะมีวิวที่กว้างใหญ่ ทำให้เราหายเหนื่อยได้ ไปคอนโด
กูไม่แน่ใจว่าต้องใช้ DI อะไรหรือเปล่า
เพิ่งไม่ต้องมา
ไม่เดี๋ยว ไปเอา supply กูมี DI ที่รุ่นพี่เขาทำมาให้เป็น DI เล็กๆอันนิดเดียวเองตอนนั้นที่ไปทัวร์ ที่ยุโรป คือ ตอน เขาทำแบบทดลองเขาทำมาไว้ให้
อ๋อ
สรุปไปก็ไม่ได้ใช้เราไปเป็นจี
อันนี้เป็นคนประสบการณ์สูงนะครับก็ เป็นมือกีตาร์ของเป็น
สูงมากกูอยู่ชั้น9อ่ะ
backup อยู่ชั้น 9 นะครับนะถ้าเป็น backup ที่อื่นจะอยู่อีกชั้นหนึ่ง เป็น backup จาก ทีมธรรมดาทีมนะครับที่เล่นให้กับคุณ ดาเอนโดฟิน
ไป
ก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์สูงนะครับแล้วก็
สูงอยู่ชั้น9
มี อยู่ชั้น 9 มีความสามารถสูง สามารถอยู่ได้ยันเช้านะครับถ้าใครอยากจะวัดกับเขาได้นะฮะเมาตั้งแต่หัวค่ำยันเช้าได้เลย
อยากรู้ล่ะอยากรู้เดี๋ยวพาไปดูด้วยอยู่ยันเช้าอยู่ไง
คือเพื่อนรุ่นเดียวกันนี่คือเขาก็ ถอนตัวกันไปเยอะแล้วครับกับวงการยันเช้านะครับเพราะว่า บางคนก็มีโรคประจำตัว
โอ้ยเขาเรียกไม่แน่วแน่เฮียมันไม่แน่วแน่
นะฮะ ไม่แน่แน่ มีโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยยิ่งบอสใหญ่เรา บอสใหญ่เราก็ retire ไปแล้วหนึ่ง
ใครวะ
สายแจ็คอะอ๋ออันนั้นเลยฮะ
นี่เลยก็ได้หรือมึงจะเอาของมึงอะ
กูดีกว่า
ของมึงเป็นสายอะไรวะ
โมกามิ อันไหนดีกว่า
ไม่รู้ได้ไหม
ตามนี้แล้วกันมันจะได้แบบคุ้นรูอ่ะมันจะได้แบบว่า มันเปลี่ยนรูเสียบแล้วมันจะได้แบบ ไม่ต้องคอกแคก
โอเคนี้ใช้เวลา อ่ะไม่เล่นหน่อยเหรอ
ฮะ
ไม่เล่นอะไรนะ
อะไรวะไม่ทันได้ฟัง
บอกกูบอกเพลงนี้ใช้เวลามาก
จะใช้เวลาอัดนาน
พอแล้วนะ ช่างมันเฮียไม่ทันอะไรครับ แน่
เฮ้ยโคตรบลูเลย
ได้ไหมได้พี่แบบ นิดนึงอะไร แบบบรรยากาศอะไรเงี้ยได้อยู่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
โปรดิวว่าไง นี่แล้วกันลองดูรีบก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวลองดูเสียงเบสก่อน ว่าถ้าเสียงเบสในนี้มันจะโอเคไหม อันนี้คือเสียงเบสเพียวเลยไง มึงว่าเป็นไงอ่ะ
ได้วะ
อ้าวไอ้สัตว์มึงสิ
เดี๋ยวไปฟังตอนที่มันอัดเสร็จดีกว่าเพราะว่าฟังอันนี้มันจะงงๆไงไม่รู้
ไม่กูก็ไม่รู้จะอันนี้คือตรงจากเบสมึง คือเข้าเลยไม่ได้ผ่านอะไรอ๋อผ่านในนี้ก็คือบายพาส ไม่ได้เมฟ
เพราะว่าตอนเคยอัดแบบนี้แหละแต่พออัดเสร็จแล้วออกมาเอ้ยเหี้ยดีแต่ตอนฟังมันจะวงๆหน่อย
เออ เออจริงแต่จริงๆก็ประมาณนั้นน่ะน่าจะโอเค ถ้าลดให้มันน้อยกว่านี้หน่อย
เบสเหรอ
ไม่ต้องตามกีตาร์ก็ได้
มันก็จะเป็น อย่างเงี้ย
อาจจะเริ่มมาจากแบบ สมมตินะ สมมติว่า
ถ้าคอร์ดมันจะเป็นอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นเริ่มจากน้อยแค่อาจจะเป็นแค่ตัว เติร์เติร์เติร์ เติร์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 อะไรมั่วไม่รู้ เฮ้ยดี แต่ว่าอย่างงี้ เมื่อกี้ยังไม่ได้อัดหรอก แต่ว่า หรือจะอ๋อแต่ไม่โหถ้าอัดทั้งเพลงเลยเหรอ อัดทั้งเพลงเลยกลัวมันจะ ลองไปก่อนก็ได้เดี๋ยว ตัดเอานะ
อัดเลยดีกว่า
มาลุยเลย
ไม่ใช่กูจะลองฟังดูว่ามันเข้ากันไหม
ได้โอเค
นี่เมื่อกี้เล่นอะไรไปบ้างวะ
เฮ้ยดีเมื่อกี้ดีเมื่อกี้ดีเลยเมื่อกี้ดีเลยเมื่อกี้ดีเลย
ไอ้สัส
เมื่อกี้ดีเลยเมื่อกี้ดีเลย
แต่เมื่อกี้ไม่ได้อัดใช่ไหม
ยังไม่ได้อัด
หายหมดแล้ว
เออเดี๋ยวนะ
<laughs> พร้อมนะ
เดี๋ยวกูไปตัดเอาในวิดีโอแล้วกันไอ้สัตว์
ลองดูต้องเปลี่ยนลายเลย
ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้มึงจะเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้
เอาก็ถ้าไม่เปลี่ยนก็คือเอาก้อนแรกมาวางเลยไม่ได้นะ
ก้อนแรกไม่ได้เว้ยก้อนแรกมันติดกันมันติด
มันมีตื้อดื้อดื้ออันแรกใช่ไหม
ใช่มันติดกันเกินไป
อีดิทได้ปะ
โอ้ยสัตว์
เอาไม่ได้ <laughs> ถ้าไม่ได้ก็ต้องอัดใหม่
เฮ้ยอย่างเงี้ยยังไม่ซีเรียสนะไม่ต้องตรงแม่นอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่ามันเป็นมันใช้ของ
งานครับ
เออไม่แต่มันตรงได้มากกว่านี้ไง
เราอยู่แล้ว เออ
เอางี้เอาอีกรอบ
เออ
เออ
ลบเลยนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งลบดิป๊อป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เอาอะไรวะ
ใจคอมึงทำด้วยอะไรอ่ะ
เอาไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยก็เอาถ้าถามเรากูใช้ไม่ได้เมื่อกี้เนี่ย
อ๋อก็เก็บไว้ก่อนว่าเผื่อไม่ใช่เผื่อมันแย่กว่านี้
เออ
อาจจะนั่งไม่ถนัดหรือเปล่านี่
แต่เมื่อกี้อาจจะดีที่สุดของวันนี้แล้วก็ได้นะ
โอเค โอเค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 เก็บไว้ก่อน
เยี่ยมึงดูถูกกูมากเลยนะ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน โอ้ยเสดิร์ดไปหน่อยวะว่าเอาแบบเมื่อกี้เดี๋ยว
มันเด้งไปฮะ
หรือไม่อยากใช้นอมอ่ะ
แล้วแต่ไม่รู้ว่า
แล้วแต่มึงอ่ะ
ปกติใช้ตลอด
โอเคงั้นใช้ก็ใช้เพราะว่าคือ loop มันตรงกับ nom อยู่แล้วแต่บางทีเวลาอัดอ่ะเวลาเราอัดไปอ่ะคือเฮียพอได้ยินเสียง nom ปุ๊บอ่ะ จากที่กูอัดมานะ อันนี้ส่วนตัวกูเองแม่งจะทำให้เราอ่ะ
ครับครับ
แม่งแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะโฟกัสแต่
ไม่โฟล
nom อ่ะแม่งจะไม่โฟกัส feeling เพลงอะไรเงี้ย
อ๋อเอองั้นลองปิดก็ได้
ลองปิดดูสักรอบ
ลองดู อันนี้เป็นคำแนะนำของ ผู้ใหญ่นะครับเราต้องลองดู
อายุเท่ามึงอะ
เออ
นี่เหมือนเครื่องเริ่มติดเว้ยไอสัตว์กราฟเริ่มหนา
กูบอกแล้วนี่แต่ละทีเนี่ยมันไม่เท่ากันแน่นอน
กูลดไมค์เรื่อยนะไอ้ที่มันดังขึ้นดังขึ้นเดี๋ยวพีคเดี๋ยวพีคแล้ววะ
กราฟเริ่มหนา ตอนที่กูอัดเบสเองอ่ะตอนนั้นอ่ะ กู ใช้แบบ plugin ในเนี้ยในที่ Logic มันให้มาเนี่ยแหละ
อ๋อจะลองดู plugin ใช่ไหม
เดี๋ยว จะลองดูว่า จะยังไงชอบไหม สำคัญตรงที่อยู่ไหน ตัว root เป็น A เลยเหรอเนี่ย นี่คือตัว root เป็น A เลยเหรอ A เหรอ เอาไปเป็น A เหรอ เออ A ก็ได้ A ก็ได้ ไอ้เหี้ยแต่กูคิดมาตลอดว่ากูทำแล้วเป็น E ไง
กูก็ไม่กูก็ไม่รู้ไง กูแก่มาแล้วมันต้องเป็น A กูก็หาอยู่ตั้งนานว่ามันคืออะไรวะทำไมกูฟังว่าเป็น
เอาไอ้เหี้ย เอาเหรอ
A
ไม่คืออย่างนี้เวลากู slap ใช่ไหม เวลากู slap ใช่ไหม คือกู slap แบบกู slap เป็น E
ป๊อปป๊อป
จ๋า อันไหนคะ
อันไหนเหรอ เดี๋ยวมึงเปิดไป
แต่ตืดแต่เมื่อกี้ตืด
เดี๋ยวกูลองเล่น E
ไม่แต่ถ้ามึงบอกว่า E minor E minor มันอยู่กันได้ใช่ไหมล่ะถ้า E minor มันอยู่กับ A มันอยู่กับ A ได้ กูว่ามันก็คงเป็น A แหละมั้ง ไอ้เหี้ย
มึงฟังแล้ว E หรือ A ชาญ
เมื่อกี้มึงอัด E หรือ A อะ
กูอัด A
A มันมีตัวส่งอะที่มันกูฟังว่าแหม่งๆอยู่ E ป่ะ
นั่นไง
เออเรามึงส่งอะ E ป่ะอันส่ง E ใช่ป่ะ
ส่ง A
ส่ง A
ส่ง A minor
ไอตรงตัวส่งอะกูฟังมันแหม่ง
แสดงว่านั่นแหละ
เฮ้ยก็เนี่ย
เฮ้ยได้
เออ เออ
ถ้า A อ่ะ
ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  แต่กูเอา sound อย่างนี้เลยนะกูอยากได้ sound อย่างนี้เลยนะ
มันต้อง
หมายถึงว่า sound อ่ะกูว่า sound ก็ได้นะ
ซาวมันไอ้นี่ไปว่ะ
มันวินเทจไป หรือว่า โดดเด่นไป
มันได้อีกมันได้กว่านี้หน่อยมันได้ มันได้แหลมกว่านี้หน่อย
แหลมกว่านี้หน่อย
สไตล์นี้มันต้องแบบกากันนิดนึง
อย่างนี้
นี่มันสุภาพไปนิดนึงอ่ะ
ลองดู
วันนี้เราเตรียมตัวไว้ทั้งหมดกี่เพลงครับ7
3
เก่งซะด้วย
นี่เพลงนี้เดี๋ยวให้ชาญอัด โอ้โห กูไม่รู้จะเล่นยังไง กูไม่ถนัดเลยเพลงอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยกูนึกไปถึงอะไรวะไอ้สัตว์แม่ง ไอ้ที่มันเป็นแหวนของที่มันเป็นแบบเอฟเฟกต์เบสอะ
โอ้โห
อ๋อ
เนี่ยคออะไร
อ่ะ
เอาเบสสัก5อันนี้ใส่คอมเพรสเซอร์ยัง
ใส่แล้ว มึงอย่ามาเชื่ออะไรลำโพงกูนะ มันก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ละ
เอากลางลงนะ
หรือจะเล่น EQ มันนะ
เอากลางลง
เหมือนกลางมันน้อยไปปะวะ หรือไม่น้อยไม่น้อยหรอก
ไม่น้อยนะปุกๆอยู่นะ
แหลมอีกหน่อยไหม หรือก็แหลมแล้ว
แหลมแล้ว
มีความรู้สึกว่าแม่ง
จะเล่นไงดี
ไม่ตรงเนี้ยไม่อยากให้คิดที่กูทำมาที่กูคิดไปก็คือตรงเนี้ยคือไม่มีตื้อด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 ื้อ
เพราะมึงจะไปรวมกันทีหลังใช่ไหม
ใช่มันจะต้องมี
ก็นั่นแหละแต่พอมันมีเบสยากไงเพราะว่า ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเล่น unison กันไปเลย แต่ว่าถ้าเกิดเราแบ่งแต่ถ้าเราแบ่ง part
มึงนึก feel เพลง Korn ออกไหมมันจะมีเบสเล่นแบบ มั่วๆแบบ
ได้ไงวะ
ตึงตึงตึงไม่ได้เข้ากับเขามึงลองจับคอร์ดที่มันมึงบอกว่าไอ้ diminish ทั้งเพลงนี้ อย่างเงี้ยตึงตึงตึง
เกาไปเลยเหรอ
ไม่เกาไม่เกาไม่มี beat เลย จะเป็นแบบมั่วๆแบบ เออ
อ่ะ
ฟังดูฟังดูฟังดู ได้อันนี้ได้เลย
ถ้าเป็นกีตาร์จะชัดกว่า มันอันนี้ต้องอาจจะต้องไป process เสียงใหม่ มันกลมมันกลมอ่ะ
ไม่ต้องหรอก เหรอ
เออถ้าเกิดว่าจะทำให้มัน มีมิติมันต้องเพิ่มกลางแหลมกับแหลมแต่มันก็จะเพิ่มเฉพาะท่อนนี้
ท่อนนี้ ได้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 ไม่เป็นไร
เออ เป็นไง
ก็ดีนะกูว่าก็โอเคนะ
ลองเอาเบสออก ลองเอาเบสออก
เนี่ยไม่มีเบส
เอาเบสออกมา เหมือนว่าขึ้นอย่างนี้อยู่อ่ะ เออ
ไม่กูว่ามันไม่ต้องเอาขึ้นอีกนิดนึงมันน่าจะเป็นเรื่องโทนมากกว่า เดี๋ยวกูแก้โทน พูดเหมือนมีความรู้เลยเฮียจริง แก้โทนควยเลยอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เนี่ย ไอ้เหี้ย
นี่เนี่ยวินเทจวินเทจเงี้ย เออ
ได้ไหม
เออแล้วมึงก็ใส่เข้าไปแล้วก็ค่อยๆใส่เข้าไป
วันสบายๆอะไรเงี้ย
เออ
ว่าไงครับโปรดิว
ค่อยๆ
ไม่ชอบ
เออ
ไอสัตว์ไม่ชอบบอกไม่ชอบนึกอยู่นั่นไอ้เหี้ย
ถ้า B7
มันไม่ร้านอาหารเลยว่ะจริงๆมันไม่ร้านอาหารเลย
คอร์ ดทางคอร์ดมัน
คอร์ดมันไม่ร้านอาหารเลย
ไอ้นี่ว่ะ
งั้นเอาสองคอร์ด
เออ ไม่ร้านอาหารมันต้องสว่างหน่อย
2 5 1 ไง
มันจะเข้าใจเป็นคนละแบบ แล้วมันก็จะหนีกันไปแล้วมันก็จะอีกฝ่ายก็จะแบบพยายามไปจูนหาอีกฝ่ายซึ่งแม่งจะไม่มันจะไม่เป็นในทิศทางเพลงเดียวกันอ่ะ เออ
เอาไง เขาให้มาอ่านใหม่เหรอ
เออก็จริงๆแล้ว
มันจะเสียรอบไอชาหรือเปล่าอัดใหม่
ไม่เป็นไร
ไม่ไอ้ถ่ายอ่ะไอ้ถ่ายมันคงมีฟุตถ่ายอยู่แล้วละมั้งแต่มึงอาจจะมาแต่กูเมื่อไหร่ก็ได้เบสอ่ะ
เออ
เอางี้ถ้ามึงชอบลูปนี้ถ้ามึงชอบลูปนี้มึงทิ้งของมึงไว้ให้กูดีกว่า
มา
แล้วเดี๋ยวเผื่อกูเอาไปทำ หรือมึงจะคอร์ดแบบไหนก็ได้นะ คือถ้ามึงเอางี้ยังไม่ต้องสนใจว่าเพลงเนี้ยแม่งจะเอาไปใช้ในอาหารหรือใช้ในที่อะไร เอาที่มึง อาจจะเป็นคอร์ดที่มึงคิดมาตอนแรกเลยก็ได้ เออแล้วเดี๋ยวค่อยไปแปลความหมายกันเอาเองที่มึงคิดมามึงบอกไอเดียกูมาว่ามึงจะเป็นกระจกหกด้านอะไรอันนั้นก็ได้ มา loop มาให้กูไว้ ไป 3 4 โอเค
ขยับมาคอร์ดบ้างอะไรบ้างวุ๊บอะไรเงี้ย ไอ้ตรงนี้ต้องเป็น B7 นะ มึงเล่นตึกตึกอย่างเงี้ย อ่า อ่าใช่ใช่ อ่า มีมิติขึ้นเยอะ
ไม่เราจะอัดลายนี้ไปก่อน อัดลายนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวอีกลายนึงเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะไอ้เหี้ยแล้วเนี่ย เป็นไงบ้างฮะ
มีความรู้สึกว่า หิวข้าว อัดเสร็จแล้วก็ จะรู้สึกว่าอยากกินข้าวตอนนี้
แล้วไงวะ ไอ้เหี้ย ใครต้องการรู้กับมึงเลย
เอาต้องไปหาข้าวกินกัน ตอนนี้
วันนี้กี่เพลงที่อัดไป
อัดไป3ได้เพิ่มอีก2รวมทั้งหมด
วันนี้ได้ทั้งหมด 5วันนี้ได้ทั้งหมด5เพลง
5
ถือว่าไม่เสียเที่ยว ก็ได้อยู่ ไม่จะบอกว่า คือ EP เนี้ยที่ทำขึ้นมาเนี่ยจะบอกว่าเพลงที่ใช้ในที่เราไปถ่ายคลิป EP ทั้งหมดมาคือเราจะใช้ส่วนใหญ่จะทำกันเอง อย่างเงี้ย เอิดเลย ใครจะจ้างได้นะฮะมีทีมงานอยู่ <laughs> จ้างทำได้
อ่า
จ้างทำได้จ้างทำได้งานเพลงแบบเพลงโฆษณาเพลงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะจริงๆกูอยากจะไอ้นี่ด้วยนะ เอาลงไว้แบบ คือทำแต่ละเพลงที่เราทำทั้งหมดอะลงไว้ ใครอยากจะมาใช้ก็ ดูไปใช้ได้ ดีปะวะ หรือ
ก็ได้ก็ได้
ได้ดีไหม
ได้
ดูแบบเพื่อสังคมไปเหี้ย
เรา แล้วเราทำเสร็จแล้วเราทำลิขสิทธิ์ป่ะหรือว่าไม่ต้องทำ เราไม่ต้องทำเขาก็ดึงไปใช้ได้เลยใช่ไหมไม่ผิดใช่ไหม
ใช่ก็จริงๆจริงๆก็ไม่ต้อง คือไปไอ้ลิขสิทธิ์กูไม่รู้ในเรื่องของลิขสิทธิ์ว่ะแต่คือพอเราลงไปแล้วมันก็ลิขสิทธิ์มันก็เป็นของเราเราเป็นคนเผยแพร่อยู่แล้วถูกป่ะวะชาญเป็นงั้นป่ะวะ
กูไม่รู้อ่ะ
หรือต้องจดเป็นเรื่องเป็นราว
จริงๆมันอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่า
เอาไปใช้เหอะมันก็ไม่ได้ มันไม่ได้แบบเพลงดีเด่นอะไรขนาดนั้น ใช้ได้แบบใครทำคลิปทำอะไรก็เอาไปใช้ได้
ไม่หมายถึงว่าเราอาจจะให้เขาใช้ได้แต่พอเขาเอาไปใช้แล้วเขาโดนระงับเสียงหรือเปล่า
ใน YouTube ใช่ไหม
อะไรเงี้ยใช่
ไม่รู้สิ
ไม่เราไม่ได้จดมันก็ไม่โดนอยู่แล้วป่ะวะ
เออ ก็นั่นแหละส่วนใหญ่ที่เขาทำนี่เขาต้องไปจดกันไหมหรือว่าไม่ต้องจด
คงต้องจดแหละ
สรุปว่าคือไอ้เหี้ยพวกเราเป็น YouTube แต่
จริงๆจริงๆ
คือไม่รู้เรื่องเหี้ยเลย
แต่จริงๆอ่ะกูตั้งใจจริงๆอย่างนั้นจริงๆนะว่าแบบ ก็ ให้ใช้ได้เลยสมมุติว่า ใน เรียกว่าไงอ่ะคือถ้าอยากใช้เอาไปใช้ได้เลย เราก็ไม่ได้หวงอะไร เพียงเราก็ทำกันเองจริงก็ไม่ได้ดีด้วยไม่ได้ดีแบบขนาดนั้นน่ะไอ้เหี้ยแบ่งๆกันใช้ก็ได้ปะวะ
ก็ให้เครดิตหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะ
ให้เครดิตหน่อยก็ดีครับให้ดีเยี่ยมเลย
ใช่ เพลงมาจากทีม
เจ๋งเลย
ถ่อยทำ เพลง
ไอ้วันนั้นน่ะพี่ต่ออ่ะ
ขอบคุณ
พี่ต่อเขาไปบอกว่าไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเราจะมีอะไรเถื่อนๆไว้ดูกันดิ <laughs> เถื่อนที่อะไรแต่คนละรายการนะพี่
เอาละครับจบไปสำหรับการอัดในวันนี้นะครับนะ ก็คือใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณกี่ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงนะครับ ได้มา5เพลง ขั้นตอนต่อไปก็คือ ป๊อปจะ ทำการ mix นะครับ
ไม่ดิไอ้เหี้ยแล้วเพลงกระจก
ไม่ดิ นะ
นี่แม่ง
กำลังคุยอันนี้คุยกับตัวเองนะพวกเราไม่เกี่ยว เดี๋ยวเขาก็จะแบบ mix เสร็จแล้วเขาก็จะส่งไฟล์เพลงมาให้ คนตัดนะครับคนตัดเราก็จ้างมาจาก
คือจริงๆเนี่ย
ต่างประเทศ
คือไม่ต้องเรียกว่า mix หรอกกูก็ ทำให้แม่งแบบ balance ให้มันพอได้อะมึงอย่าใช้คำว่า mix กระแดะขนาดนั้นเลยเหี้ยทำไม่เป็นขนาดนั้นหรอกไอ้สัสก็เอาแค่ให้แบบไอ้เหี้ยแม่งดังเบาแม่งพอได้เหมือนกันนะยึดกองเป็นหลักแค่นั้นพอ
ทำแบบครับ
ถ้าแบบบอกเขาว่าแบบเดี๋ยวป๊อปก็จะ mix เนี่ยคือไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเขานึกว่ามืออาชีพ
แล้วเขาดูวิธีการมาไอ้สัตว์มึงทำไม่เป็นนี่หว่าไอ้เหี้ยกูนี่หมาเลยนะเดี๋ยวก็มาด่าข้างล่างอีกก็ทำไม่เป็นจริง
มึง mix แล้วเหรอเนี่ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ๆ นั่นแหละ
ก็เดี๋ยวป๊อปเขาก็จะไป balance sound นะครับเสร็จแล้วก็ส่งให้คนตัด แล้วคนตัดก็จะ เอามาว่าหา ดูว่าในภาพตรงไหนมันเหมาะที่จะใส่ เพลงไหนเข้าไป นะครับก็แค่นั้นเอง มันก็จบไปสำหรับเรื่องนี้ นะฮะ ตอนนี้ก็หิวข้าว ก็สำหรับใครที่
หิวข้าวนะครับ
<laughs> มันเหมือนคำพูดติดปากนะสำหรับใครที่
มึงคิดว่า EP เนี้ยมันจะเป็น EP ที่เท่าไหร่วะ
สามป่ะวะ
10แล้ว โอ้ไปหลังๆเลยจะเอาเลยเหรอ
ไม่ใช่ก็ หลังๆเหี้ยอะไรสัตว์มีแค่ถ่ายไปแค่กี่อันเลยไงสัตว์หลังๆเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยเราก็ไปทำอย่างอื่นก่อนไง
คือยังไงเนี่ย ต้องฝากติดตามนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นแบบว่าน้องใหม่ ก็ ช่วยแนะนำติดตาม
ช่วยชี้แนะหน่อย
อะไรยังไงก็ได้ใช่ แล้วก็ตอนนี้กำลังเราก็คือคอนเทนต์ที่ทำเนี่ยแม่งก็จะแบบ คือจะว่าไปเรื่อยแม่งก็ได้ก็คือ ถ่ายนู่นถ่ายนี่อะไรที่พอถ่ายได้ถ่ายทำ ก็ทำไปก่อนเรื่อยๆเหมือนหาไปอ่ะแล้วเราก็ช่องน้องใหม่อะไรเงี้ย มีอะไรก็แนะนำกันมาแต่ก็จะแบบไม่ต้องด่าไม่ต้องอะไรเงี้ย
กลัวเขาด่า
ด่าเดี๋ยวขึ้นในสัตว์ ขึ้นง่ายด้วย
คืออย่างพวกผมเนี่ย4คนเนี่ยเห็นกันมาบ้างแล้วในหลายๆคลิปก็อยากให้เรา ลักษณะแบบพวกเราเหมาะจะทำอะไรก็ลองแนะนำมาได้นะอยากให้ไปถ่ายอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่ต้องไม่พิเรนมากนะครับเพราะว่า เป็นคนแบบไม่ถ่อยขนาดนั้นนะแต่ชื่อนี่ชื่อถ่อยก็คือสำหรับไอ้ มันคนเดียวนะครับนะไม่เกี่ยวกับพวกคนอื่นนะครับยังไม่เสร็จอีกเหรอ
เดี๋ยวนะเนี่ย
แล้วเสร็จแล้ว
ไม่มึง
อ่ะ
<laughs> ยังถ่ายอยู่เหรอ
ถือว่าได้งานวันนี้
ได้งาน
โอเคเฮ้ยไอ้ป๊อปค่าถ่าน
ไม่ได้อย่างเดียวไม่ได้เงิน
ค่าถ่านมึงส่งมาแล้วกันเดี๋ยวกูโอนให้
ไอชาของชา มาเลยไหม
ไป
กินเหล้าสูบบุหรี่ ตามภาษาคนถ่อย